หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีผู้ร่วมดำเนินรายการกับหนูนะคะ ก็คือคุณแม่นั่นเอง
อ๋อ แม่อยากซ้อม
<laughs> วันนี้ตลาดเซ็ตบวก สิบแปดจุดศูนย์หก อยู่ที่ หนึ่งหกสามเจ็ดจุดสองเก้า แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหนึ่งสามจุดสามแปด แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกสามหกจุดศูนย์สอง ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์จุดสี่ศูนย์ ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบบวก สิบสามจุดหกเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดสามศูนย์ แนวรับจะเป็น เก้าแปดเจ็ดจุดหกสาม แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าจุดสี่หก ค่ะ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง ที เอฟ จี ที เอฟ จี ราคา ห้าบาทสี่สิบหก สตางค์ บวก สี่สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที เอฟ จี ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์ลดลงมาที่ ห้าบาทสามสิบหก สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ ที เอฟ จี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ ที เอฟ จี ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หลุดลงมาที่ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปค่ะ แต่ว่า ที เอฟ จี น่าจะย่อก่อนถ้าไปจะต้องหลุดแนวรับที่หนูวางไว้ค่ะ ที เอฟ จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทสามสิบสาม สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ แล้วก็ ที เอฟ จี มีข่าวนะคะ ที เอฟ จี มีข่าวอะไรคะแม่
อ๋อ ที เอฟ จี นะคะ เปิดกำไรไตรมาส สาม ปี หกห้า โตกระฉูดเลยค่ะ สี่ร้อยแปดสิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดแปดสอง ล้านบาท ข่าวจากทันหุ้นค่ะ
โอเค ตัวต่อไป เอ ไอ ที เอ ไอ ที ราคา เจ็ดบาทห้า สตางค์ บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ เอ ไอ ที ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ เจ็ด บาทถ้วน แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาที่ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ เจ็ดบาทห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ สามแท่งสุดท้ายทำให้ เอ ไอ ที ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามดันขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะเบรกที่ เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ เป็นหุ้นอยู่โซนบนแล้วก็อยู่ในโซน overbought ด้วยค่ะ เอ ไอ ที จ่อเบรกที่ เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ เอ ไอ ที เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ เอ ไอ ที มีข่าวว่า
โอ้ข่าว เอ ไอ ที กำไรเยอะมากเลยค่ะ โชว์งบไตรมาสสามปีหกห้า ทำรายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท เก้า เดือนกว่ารายได้ถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ
โอเค ตัวต่อไปกันกุล กันกุลราคา ห้าบาทสามสิบ สตางค์บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ กันกุลก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ ห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ หล่นลงมาที่ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมปิดที่ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของกันกุลก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้กันกุลปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามไซด์เวย์สะสมเพื่อที่จะยืนระยะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหุ้นโซนเหนือน้ำแต่ว่ายังไม่ถึง overbought ค่ะ กันกุลเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ กันกุลก็มีข่าวนะคะ มีข่าวว่า
ข่าวกันกุลเหรอคะ มีกำไรไตรมาสสามพุ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไร หนึ่งจุดห้า พันล้านบาท เตรียมขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
โอเค ตัวต่อไป วา วาราคา สามบาทแปดสิบหก สตางค์บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ วาดันขึ้นไปสูงสุดแล้วก็เปิดกระโดดที่ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ หล่นลงมาไซด์เวย์สะสม หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของวาก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้วาปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของวาก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะยืนระยะค่ะ วาลุ้นยืน สี่ บาท ถ้ายืนได้ก็ลุ้นไปต่อค่ะ วาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทแปดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทเก้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอส ที พี ไอ เอส ที พี ไอ ราคา สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอส ที พี ไอ ก็ sideway สะสมแล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เอส ที พี ไอ ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าค่อนข้างเยอะช่วงท้ายตลาด แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ เอส ที พี ไอ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอส ที พี ไอ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ค่ะ เอส ที พี ไอ ก็เป็นหุ้นโซนบนลุ้นเบรกที่ อ๋อ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ ถ้าเบรกได้ไปต่อ เบรกไม่ได้ก็เสี่ยงหล่นค่ะ เอส ที พี ไอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับเท่าไหร่คะแม่
สี่จุดหกสอง ค่ะ แนวต้าน
แนวต้าน
สี่จุดแปดศูนย์
ถ้าทะลุได้จะเป็น
สี่จุดแปดแปด ค่ะ
โอเค ตัวต่อไป ปาโก้ ปาโก้ราคา สองบาทเก้าสิบสอง สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ แท่งนี้ ปาโก้ก็หล่นลงมาก่อนที่ สองบาทแปดสิบหก สตางค์ sideway สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ สองบาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของปาโก้ก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า สองแท่งสุดท้ายทำให้ปาโก้ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของปาโก้ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็ พยายามที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ปาโก้ก็ลุ้นยืน สาม บาทให้ได้เบรกแรกก็จะอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบสอง สตางค์ สองบาทเก้าสิบสอง สตางค์ก็คือ อ่า high เดิมเดือนตุลาคมค่ะ ปาโก้เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาท
แนวรับสองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สองบาทเก้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็ไปต่อ สาม บาทเลยค่ะ
สามบาทถ้วนค่ะ แล้วก็ปาโก้อยู่ในโซน overbought แล้วก็มี
อืม
big lot เข้าจำนวน สอง ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไป แอล ดี ซี แอล ดี ซี ราคา หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์บวก สาม สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ แอล ดี ซี ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ แอล ดี ซี ก็จะเห็นว่า มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ แอล ดี ซี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ แอล ดี ซี ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ แอล ดี ซี ก็หล่นถึง หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ แล้วก็ตีกลับค่ะ หุ้นออกทรงหุ้นไซด์เวย์เล่นสั้นน่าจะได้เบรกแรกอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสอง สตางค์ค่ะ แอล ดี ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการทางทันตกรรมแบบครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ
แนวรับอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์นะคะ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็ไปต่อ หนึ่งบาทสี่สิบสอง สตางค์ ตัวนี้ สมาชิกในกลุ่มเราเก็บตั้งแต่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์นะคะ
อู้แล้ว
ใครทน ใครทนเขียวได้ก็รวยเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ทำธุรกิจเดียวกัน ก็กับ
อืม
แอล ดี ซี ก็คือ D ค่ะ
อ๋อ หุ้นฟันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวต่อไป Glocon Glocon ราคา แปดสิบเอ็ด สตางค์บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ Glocon ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ ค่อยๆดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ Glocon ก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกค่อนข้างเยอะ เยอะมากๆแล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้
อืม
Glocon ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ Glocon ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ ก็ sideway สะสมแล้วก็ หนูคิดว่าน่าจะ sideway อีกยาวเลย Glocon ก็เป็นหุ้นไม่ซิ่ง แต่ว่าเป็นหุ้นเทรนเปิดเมือง ใครถือมีสิทธิ์ลุ้นค่ะ เพราะว่า Glocon มีข่าว โกลคอนมีข่าวว่าอะไรคะแม่
อืม ค่ะ โกลคอนตัวนี้ยังเป็นหุ้นสตังค์อยู่เนาะ ถ้าเราถือยาวๆ รอเป็นเด้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โกลคอนก็มีข่าวนะคะ ตั้งเป้ารายได้ปี หกหก ทะลุ สามจุดสอง พันล้านบาท โชว์ เก้า เดือนปีนี้ได้กำไร หนึ่งจุดแปด พันล้านบาท ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ
โกลคอนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดสิบหก สตางค์ แนวต้าน แปดสิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป บี เอ็ม บี เอ็ม ราคา สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ บวก สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ บี เอ็ม เปิดกระโดดขึ้นไปที่ สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ แล้วก็ปิดที่ สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ บี เอ็ม ก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แท่งสุดท้ายทำให้ บี เอ็ม ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ บี เอ็ม ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมอยู่ตรงเส้นกันน้ำแล้วก็มาดันขึ้นที่ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ค่ะ นี่ก็พยายามที่จะเบรกสองรอบแล้วแต่ว่าก็ไม่ผ่านค่ะ แล้วก็มีวอลลุ่มเข้าด้วย บี เอ็ม เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ
ค่ะ แนวรับ สี่จุดเจ็ดห้า แนวต้าน สี่จุดแปดแปด ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น ห้าบาท ห้า สตางค์ ตัวนี้ท้ายตลาดมีวอลลุ่มเข้าเยอะนะคะ
ใช่ แล้วก็แต่ว่าเขาอยู่ในโซน overbought ค่ะ
ค่ะ
ตัวต่อไปเฮง เฮงราคา สามบาทสิบสอง สตางค์บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เฮงก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ สามบาทสิบหก สตางค์หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทแปด สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมปิดที่ สามบาทสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของเฮงก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้เฮงปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของเฮงก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ สามบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ เฮงเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทหก สตางค์ แนวต้าน สามบาทสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ วี จี ไอ วี จี ไอ ราคา สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ วันนี้ถือว่า sideway ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ วี จี ไอ ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ สามบาทแปดสิบเก้า สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แล้วก็ sideway up สะสม ดันขึ้นมาที่ แปดสิบหก สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิด ดันขึ้นมาที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ วี จี ไอ ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าแท่งตรงนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าถือว่าเป็นแท่งค่อนข้างใหญ่ ชุดสุดท้ายทำให้ วี จี ไอ ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ วี จี ไอ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะ ดันขึ้นไปค่ะ เป็นหุ้นโซนเหนือน้ำ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ สี่บาทสองสตางค์ค่ะ วี จี ไอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทแปดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ แต่ว่า วี จี ไอ มีข่าวว่า
มีข่าวด้วยค่ะ โชว์ไตรมาสสอง ปีหกหก พลิกกำไร หกสิบเจ็ด ล้านบาท กำไรโตขึ้น หนึ่งร้อย เท่าเลยนะคะ
อู้
แตะเก้าสิบสาม
เยอะมาก
ล้านบาท ข่าวจากทันหุ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ แอล พี เอช จำนวน ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท คิว แอล ที จำนวน สิบเอ็ด ล้านบาท แล้วก็บ้านปูจำนวน หก ล้านบาทค่ะ มีหุ้นที่เพิ่งหลุด Cash Balance ไปก็คือ เอลิฟ เอลิฟ หรือว่า เอลินสักตัวนึงนี่แหละค่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย